สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกๆคนจ้า ทำอะไร ก็ดีไปหมดชีวิตก็เลยสดดีไปหมดสดไปทุกอย่างเราคนโชคดี <laughs> สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงเพลงนะคะยังไม่ลืมที่จะวิ่งมาสวัสดีค่ะไปสวัสดีเสร็จก็ไปเล่นนะคะ บ๊ายบายเอาบ๊ายบายก่อน อ้าย คิดถึงปะลูก ง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย รวยเงินนะขอให้รวยง่ายนางไม่ได้ออกกล้องนะ ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจ สุงอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีได้ขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา เย้ ขออนุญาตนะคะเรียกองค์ก่อนสักครู่หนึ่งค่ะวันนี้นะคะกับนะคะจุดเปลี่ยนชีวิตตลอดกาลคืออะไรนะคะใครได้ฟังคลิปนี้โค้ชของโค้ชโชคดีจ้า รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย เงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจ เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปัง ไม่มีได้ขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา ขาขึ้นชีวิตสุดปัง ไม่มีได้ควางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรงแล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา จอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะกราบสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะสวัสดีทุกคนนะคะเจอกันนะคะในเพจโค้ชนานาปาฏิหาริย์สร้างเองได้ค่ะนะคะยังส่งต่อแบ่งปันเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดูดให้กับทุกๆท่านค่ะเพราะเราเชื่อเหลือเกินว่าเฮ้ยมันต้องมีคนเหมือนฉันที่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรวันนี้จุดเปลี่ยนของชีวิตมันคืออะไรค่ะเราเองก็คือคนหนึ่งที่ตามหาความสำเร็จหรืออะไรก็ได้ที่มีมาให้ฉันในการลงมือหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราซึ่งหากคุณคือคนหนึ่งค่ะที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตจุดเปลี่ยนของเราตรงนี้คืออะไรวันนี้ใครได้ฟังคลิปนี้ก็โชคดีมากขออนุญาตนาเช็คภาพเช็คเสียงตัวเองสักครึ่งนาทีนะคะกราบสวัสดีทุกๆคนค่ะเห็นใครบ้างนะคะไม่เห็นใครบ้างนะคะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะเดย์นี้นะคะกับจุดเปลี่ยนของชีวิตตลอดกาลคืออะไรซึ่งหากคุณคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะกับคลิปนี้นะคะมีคำตอบให้สำหรับทุกๆคนค่ะ ขออนุญาตครึ่งนาทีนะคะขออนุญาตแชร์ตัวเองแบ่งปันสักครู่หนึ่งค่ะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีได้ความคนกำลังเฮงนะคะตั้งแต่ได้เรียนคลิปกฎจักรวาลและแรงดูดค่ะหรือได้เรียนคลิปมหากาพย์21 วันค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาเราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันสำเร็จง่ายๆสบายๆวันนี้กับความลับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราค่ะซึ่งหลายๆคนตรงนี้อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ตามหาความสำเร็จเอ๊ะทำไมหนูก็ทำแล้วนะหนูก็เป็นคนดีแต่เราไม่เคยรู้เลยค่ะว่าการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมันเริ่มจากอะไรวันนี้กับการที่เราจุดเปลี่ยนของชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นการเรียนคลิปมหากาพย์21 วันค่ะหากคุณคือคนหนึ่งต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะคุณต้องเรียนคลิปมหากาพย์21 วันหลายๆคนอาจจะถามว่าพี่คะทำไมหนูต้องเรียนคลิปมหากาพย์21 วันด้วยเพราะคลิปมหากาพย์21 วันค่ะเป็นการเปลี่ยนเขาเรียกว่าโปรแกรมเป็นการสั่งเขาเป็นการเคลียร์น้ำหรือว่าเคลียร์ในสิ่งที่ เป็นเรามาแต่ก่อนนั่นก็คือเคลียร์ความคิดของเราวันนี้ความคิดเปลี่ยนแน่นอนเมื่อความเชื่อคุณเปลี่ยนความคิดคุณเปลี่ยนค่ะการลงมือของเราย่อมเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันเพราะมันไม่มีคนสำเร็จใครคนไหนเลยค่ะที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนอะไรแล้วได้ผลลัพธ์ใหม่ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันซึ่งมันไม่มีใครมาสอนเราเลยค่ะว่าเฮ้ยการที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นคือเกิดจากการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกวันนี้กับการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะซึ่งหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่เราไม่รู้เลยค่ะว่าเฮ้ยการที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมันเริ่มจากการเปลี่ยนความรู้สึกของเราก่อนวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกซึ่งใหม่ๆแน่นอนค่ะเริ่มแรกในการได้เจอทางลัดหรือในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่มักจะบอกว่าเฮ้ยเธอทำเหมือนฉันสิเฮ้ยเธอลุกขึ้นมาคิดดีคิดบวกเหมือนฉันสิหรือเฮ้ยเธอนะคะคือเราไม่รู้เลยค่ะว่าการที่เราไปมันไม่มีใครที่จะบังคับใครได้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตหากคนคนนั้นไม่อนุญาตตัวของเขาให้เปลี่ยนแปลงชีวิตหรือลุกขึ้นมารับ ผิดชอบชีวิตของเขาเองการรับผิดชอบชีวิต ของเขาเองตรงนี้นั่นก็คือเริ่มจากการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกมันไม่มีใครบังคับใครได้เลยค่ะว่าเธอต้องมาคิดดีคิดบวกหรือเธอต้องมาพูดแต่ในสิ่งที่เธอปรารถนาหรือรู้สึกแต่ในสิ่งที่เธอปรารถนาเท่านั้นนะมันสามารถทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้วันนี้เราไม่สามารถไปวิ่งลู่คนอื่นได้แน่นอนการที่เราเจอหรือว่าเรียนคลิปมหากาพย์21 วันสิ่งที่ทุกคนเป็นนายเองก็คือคนหนึ่งต้องยอมรับเป็นเนื้อแท้ตั้งแต่เริ่มเรียนรู้สิ่งหนึ่งนั่นก็คือการที่เราพยายามที่จะบอกคนอื่นหรือคาดหวังให้เขามาทำหรือมาเป็นเหมือนเรารู้ไหมคะว่าสิ่งที่มันเป็นกระสอบทรายหรือถ่วงให้เราไปสู่ความสำเร็จนั่นก็คือเกิดจากตัวเราในการคาดหวังว่าเฮ้ยเขาต้องลุกขึ้นมาคิดดีคิดบวกเหมือนฉันหรือเขาต้องลุกขึ้นมาทำเหมือนฉันซึ่งมันเป็นทางที่ผิดเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือวิ่งลู่ของคนอื่นได้หลายๆคนหลายๆครูหลายๆโค้ชบอกว่าเฮ้ยเราไม่สามารถวิ่งในลู่ของคนอื่นได้นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถไปบังคับชีวิตของใครได้วันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตหากเราคือคนหนึ่งที่ไม่อนุญาตตัวของเราให้เปลี่ยนแปลงชีวิตแน่นอนคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้วันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไม่ได้ให้ไปเปลี่ยนที่ใครแต่เราเริ่มจากตัวของเราจุดเปลี่ยนของชีวิตสิ่งหนึ่งนั่นก็คือเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกเปลี่ยนความ คิดของเราเปลี่ยนอารมณ์ของเรา มันไม่มีใครที่จะทำให้ใครถูกใจได้ทุกอย่างเช่นเราเองเหมือนกันเราไม่สามารถบังคับหรือหากจะมองให้เห็นภาพนั่นก็คือเฮ้ยการที่คุณไปกินทำไมคะร้านอาหารร้านหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยมันอร่อยมากแต่เราส่งต่อหรือบอกว่าเฮ้ยเรากินร้านอาหารร้านนี้นะอาหารเขาอร่อยแต่เขาไม่ไปทานคุณจะรู้สึกเสียใจไหมแน่นอนเราไม่รู้สึกเสียใจนั่นคือคนกินเท่านั้นถึงอิ่มคนทำเท่านั้นถึงได้วันนี้กฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกอะไรก็ตามที่เรารู้สึกนึกคิดสิ่งนั้นมันถูกดึงดูดเพราะฉะนั้นเราคือคนเลือกลองดูค่ะว่าเฮ้ยวันนี้เราคิดอะไร เราคิดกับตัวเองอย่างไรวันนี้เราคิดด้านบวกหรือด้านลบไม่ว่าคุณจะคิดกับตัวเองด้านบวกหรือด้านลบจักรวาลทำงานเขาเรียกว่าทำงานไม่ว่าจักรวาลด้านบวกหรือจักรวาลด้านลบเขาทำงานของเขาแต่เราจะเลือกที่จะคิดหรือดึงดูดเรื่องราวอย่างไรที่เราปรารถนาจุดเปลี่ยนนั่นก็คือเฮ้ยเมื่อเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตสิ่งหนึ่งนั่นก็คือเกิดจากการเปลี่ยนอารมณ์ซึ่งแน่นอนเราไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างในวันเริ่มแรกแน่นอนมันมีทั้งคนที่หวังดีและ ดูเขาเรียกว่าคนที่หวังดีกับเรา เราจะมองเหตุการณ์สถานการณ์ที่เข้ามาอย่างไรทำไมเราต้องตีบวกเพราะจุดเปลี่ยนอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือการที่เราต้องคิดดีคิดบวกหรือผ่านก้าวพ้นข้ามปัญหาที่มันเข้ามา วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอนกฎจักรวาลก็คือกฎธรรมชาติเราจะเรียนรู้อย่างไรให้ตัวเองอยู่ในกฎหรือกฎจักรวาลก็คือกฎธรรมชาติและเราจะเอาตัวเองเรียนรู้กับสิ่งหรือที่เราเป็นอยู่อย่างนี้เอาตัวรอดอย่างไรนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำกฎจักรวาลทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกเมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยหากฉันควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของฉันได้แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันโปรแกรมหรือปรารถนาฉันได้รับมันมาอย่างแน่นอนมันไม่มีใครที่ทำไมคะทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจหรือเป็นทุกข์ได้หากเราไม่อนุญาตไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยู่เจออยู่ตรงนี้เมื่อเราไม่อนุญาตรับไม่ว่าคำพูดที่เขาพูดออกมาไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ว่าร้ายนินทาเราเองคือคนหนึ่งที่รับคำพูดนั้นเข้ามาหรือเปล่าซึ่งหากเราไม่รับแน่นอนคำพูดนั้นมันย้อนสะท้อนกลับใครคะคนที่เขาพูดเราจะเป็นคนหนึ่งหากเราไม่อนุญาตแน่นอนมันไม่มีใครที่จะมาทำร้ายหัวใจของเราในการยืนหนึ่งคลื่นหนึ่งหรือในการรักษาอารมณ์ของเราได้ วันนี้เราลองเช็คดูค่ะว่าเรามองคนอื่นว่าเฮ้ยเขาต้องทำให้เราถูกใจแน่นอนมันไม่มีใครที่ทำให้
อะไรนะครับ
ใครที่ถูกใจ 100% แต่มีเพียงเราที่สามารถเรากำหนดได้
ย้อนหลัง
เมื่อเหตุการณ์สถานการณ์เข้ามาเมื่อคุณต้องการที่จะเป็นจุดหรือว่าเปลี่ยนชีวิต
ย้อนหลังนะครับ ย้อนหลังให้ผมจะไม่ทราบดูต่อเนื่องไปเราก็เปลี่ยนไปตั้งค่าใหม่ครับ
แน่นอนจักรวาลทำงานไม่ว่าด้านบวกหรือด้านลบ จักรวาลเขาก็ทำงานอยู่ตลอดเวลาแต่เราจะเลือกมองปัญหาที่เข้ามา
ไปตั้งค่าตรงที่ถ่ายวิดีโอนะครับ
ตีบวกทุกสถานการณ์ไปต่อของเราหรือเปล่าเราก็คือคนตัดสินใจกฎจักรวาลก็คือกฎธรรมชาติและเราจะเรียนรู้รักษาอารมณ์ของเราได้อย่างไรในแต่ละวันหรือในการที่เราเดินไปหาเป้าหมายนั่นก็คือการรักษาอารมณ์ของเราในการยืนหนึ่งคลื่นหนึ่งวันนี้มีคนมาทำไมคะพูดหรือทำให้คุณนอยเฮ้ย
ทีนี้ไปกดไปตรงที่ ฟันเฟืองนะครับ แล้วกดเข้าไปเลยครับ แล้วตอนนี้เปิด PowerPoint เลย
คุณจะเสียใจไหมคุณจะไปต่อไหมจักรวาลด้านบวกก็ทำงานจักรวาลด้านลบก็ทำงานและเราจะเลือกอะไร แน่นอนเมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยหาฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตสิ่งหนึ่งนั่นก็คือเราไม่รับฟังเรื่องราวลบๆแต่คนโดยส่วนใหญ่ทำไมคะเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องยอมรับก่อนตอนแรกๆทำไมคะมันมีเหตุการณ์นั่นก็คือจักรวาลด้านลบส่งมาให้เราไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือเขาโพสต์เรื่องราวลบๆเฮ้ยเอาหน่อยนะนิดหนึ่งฉันขอเผือกเรื่องเขาหน่อยนะเราเป็นแบบนี้หรือเปล่านั่นคือมันไม่สามารถทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองเห็นเรื่องราวที่มันเป็นด้านลบแน่นอนชีวิตของเราไม่เปลี่ยนแต่เมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยหากฉันเข้าไปร่วมด้วยหรือมีอารมณ์ความรู้สึกไม่ว่าเห็นเขานั่งนินทาเอ้ยเอาหน่อยนิดนึงนะ ชอบเผือกนะคะอีนั่นอีโน่นเป็นอย่างนู้นอย่างนั้นเฮ้ยเราเป็นคนหนึ่งที่เป็นเรื่องราวแบบนั้นซึ่งการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแน่นอนเราต้องมองไม่เห็นเรื่องราวลบๆเราเองคือคนเลือก วันนี้แม้เพียง 0.01 ที่มันเข้ามาในอารมณ์หรือหูตาจมูกเราหรือตาของเราได้เห็นได้ฟังนั่นคือเรารับไปแล้วไม่แปลกค่ะหลายๆคนเรียนมหากาพย์21 วันทำไมหนูถึงไม่เห็นผลเลยทำไมหนูก็ทำแล้วนะเราลองกลับมาเช็คที่ตัวเราค่ะว่าเรามองเห็นเรื่องราวลบๆหรือเรายังรู้ว่าสิ่งนี้ หากเราเข้าไปมีร่วมด้วยนั่นคือชีวิตของเราไม่เปลี่ยนเรายังจะทำหรือเปล่า กฎจักรวาลและแรงดึงดูดหรือก็คือกฎธรรมชาติซึ่งกฎจักรวาลก็คือกฎที่ปกครองโลกใบนี้เราไม่สามารถห้ามให้ใครนินทาเราไม่สามารถห้าม สิ่งต่างๆได้ไม่สามารถห้ามให้ฝนตกได้ไม่สามารถห้ามให้ทำไมคะคนจะคลอดเราก็ไม่สามารถห้ามได้นั่นคือการที่เราต้องมาเรียนรู้ในการอยู่หรือใช้ในชีวิตประจำวันหรือกฎจักรวาลก็คือกฎธรรมชาติและเราจะใช้ชีวิตของเราอยู่อย่างไรล่ะในการไปต่อของเรา วันนี้กฎแรงกฎจักรวาลก็คือกฎที่ปกครองโลกใบนี้ซึ่งทุกศาสนามันมีตั้งนานแล้วแต่เราไม่เคยตีความหมายไม่ว่าจะเป็นตนที่พึ่งแห่งตนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นก็คือให้เราก็คือคนรับผิดชอบชีวิตของตัวเรามันไม่มีใครที่จะลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตของใครได้หากเราไม่อนุญาตนั่นก็คืออัตหิอัตโนนาโถซึ่งทำไมคะชาวพุทธหรือว่าคนพุทธส่วนใหญ่ที่ ศาสดาพระพุทธเจ้าสอนเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทำไมคะศาสนาคริสต์สอนในเรื่องความรักนะคะซึ่งมันมีมาตั้งนานแล้วแต่ใครจะมาสอนเราว่านี่คือกฎจักรวาลและกฎแรงดูดกฎจักรวาลก็คือกฎที่ปกครองโลกใบนี้นั่นก็คือกฎแรงดึงดูดซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นกฎหมู่หรือหัวหน้าหมู่ กฎจักรวาลมี15กฎซึ่งกฎแรงดึงดูดเป็นอีกหนึ่งกฎเป็นหัวหน้าหรือจ่าหมู่นั่นก็คือกฎแรงดึงดูดวันนี้การที่เราจะใช้กฎแรงดึงดูดอย่างไรล่ะให้ได้ผลนั่นก็คือ มันทั้งหมด3สายไม่ว่าจะเป็นสายพูดสายภาพสาย action วันนี้เราเคยลองสังเกตไหมคะอะไรก็ตามที่เราพูดเหมือนเราพูดลอยๆพูดไปพล่อยๆแบบนั้นแต่สิ่งนั้นเราได้รับนั่นคือคุณเป็นสายแห่งการพูดสายภาพคือเราเคยมองเห็นจินตนาการว่าเอ๊ะทำไมภาพนี้มันเหมือนกับที่ฉันเคยเห็นหรือมันเกิดกับฉันแล้วครั้งหนึ่งหรือเราไปทานอาหารในร้านแห่งหนึ่งค่ะแต่ความรู้สึกเราเหมือนเราเคยมาแล้วนั่นคือเราเป็นสายภาพและมันก็ได้จริงนั่นคือสายภาพสายที่3นั่นก็คือสายสวมการเป็นนั่นก็คือ action ว่าเฮ้ยฉันได้รับมันมาแล้วซึ่งแน่นอนวันนี้เราต้องสังเกตตัวเราค่ะว่าเราเป็นสายอะไรแต่สำหรับนามองไม่เห็นภาพ ราจินตนาการได้ในความรู้สึกแต่สิ่งที่เรามองเห็นมันไม่มองเห็นว่าเฮ้ยการที่ฉันจะปรารถนาอะไรสักอย่างมันเป็นอย่างไรนั่นก็คือเราใช้สายภาพไม่ว่าจะเป็นการปริ้นรูปบ้านรูปสิ่งต่างๆที่เราปรารถนาเอ๊ะฉันปรารถนาเงิน ไม่ว่าจะเป็น10ล้าน100ล้านมันประมาณไหนเราไม่เคยที่จะได้รับสิ่งนั้นคือมันมองไม่ออกแต่เมื่อเราปรารถนาเรามองหานั่นก็คือเกิดจากการปริ้นภาพเพราะฉะนั้นการใช้กฎแรงดึงดูดที่มันได้ผลคุณต้องใช้ควบคู่กันทั้งสามสายไม่ว่าจะสาย พูดสายภาพสาย action นั่นคือการสวมการเป็น วันนี้มันจะไม่เกิดผลค่ะนะคะหากเราไม่ใช้ทั้ง3สายวันนี้กฎแรงดึงดูด จินตนาการสำคัญกว่าความรู้หากวันนี้เราไม่กล้าคิดสิ่งนั้นย่อมไม่เกิดขึ้นกับเราแน่นอนแต่วันนี้สิ่งการเรียนกฎจักรวาลและแรงดึงดูดจะไม่ได้ผลหากเรารู้แต่เราไม่ลงมือทำเพราะการใช้กฎแรงดึงดูดที่ได้ผลเราต้องทำภายใน24ชั่วโมงและสิ่งที่คุณได้เรียนรู้นั้นมาทำไมคะเมื่อเราไม่ทำแน่นอนมันจะกลายเป็นว่าเราไม่เคยรู้หรือเราไม่รับแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้น เรียนรู้ลงมือทำมีค่าเท่ากับ100เรียนรู้แล้วนั่งคอยสงสัยมีค่าเท่ากับ0เราจะเป็นคนหนึ่งที่ทำไมคะการที่เราจะดึงดูดเรื่องราวดีๆที่มันง่ายหรืออีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือทำไมคะ นั่นก็คือการที่เรา ไดโวหรือยินดีกับสิ่งนั้นของคนอื่นเปรียบเสมือนว่าสิ่งนั้นเราก็ได้รับเช่นเดียวกันแต่มนุษย์โดยทั่วไปทำไมคะเมื่อเห็นเขามีชีวิตที่ดีขึ้นหรือ มีเงินมีทองมากขึ้นสิ่งหนึ่งที่เราแสดงนั่นก็คือการเบะปากมองบน แน่นอนค่ะจักรวาลไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเราชอบหรือไม่ชอบแต่เมื่อความรู้สึกอารมณ์ของเราเอ๊ะ เรามองเห็นทำไมคนเขาออกรถหรือเขามีชีวิตที่ดีขึ้นครอบครัวเขาน่ารักแต่ทำไมคะเราเบะปากนั่นจักรวาล ในตัวของคุณบอกว่าเธอไม่รับสิ่งนี้แน่นอนเรื่องราวแบบนั้นมันไม่เกิดขึ้นกับเราแต่เหตุการเปลี่ยนหรือจุดเปลี่ยนชีวิตของเราเฮ้ยกฎจักรวาลและแรงดึงดูดทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึก วันนี้กับความรู้สึกของฉันเมื่อฉันอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นยินดีเรื่องราวของผู้อื่นที่ได้รับเราเลือกมองแต่สิ่งที่เราปรารถนาหรือเราเลือกมองเฉพาะในสิ่งที่เราต้องการหรือต้องการเป็นมันไม่ว่าจะเป็นการที่ทำไมคะเห็นคนอื่นทำไมคะเราต้องการยอดขายหรือต้องการเสกยอดหรือต้องการขายดีสิ่งที่เรามองตอนนี้คืออะไรเราเห็นเขาส่งของโพสของเรามีความยินดีไดโวยินดีด้วยนะสุดยอดสุดยอดเลยฉันก็เป็นได้แบบนี้ไหมหรือเรายังมีเห็นครอบครัวเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเห็นเขามีชีวิตที่ดีขึ้นทำไมคะเบะปากมองบนหรือเปล่าซึ่งวิธีที่มันดึงดูดเรื่องราวง่ายมากๆนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นการกล่าวขอบคุณเกิน17อย่างหรือบอกข้อดีของตัวเองได้17อย่างหรือในการไดโวเรื่องราวดีๆที่เราปรารถนาแบบเนี้ยหรือมองเห็นแต่ในสิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้นอะไรที่เราไม่ต้องการหรือเราไม่ปรารถนาเราไม่รับรู้ เมื่อเราต้องการดึงดูดเรื่องราวดีๆแน่นอนสิ่งที่คุณต้องมองนั่นก็คือการที่เราต้องมองเห็นแต่เรื่องราวที่เราต้องการหรือเราเซเยสกับสิ่งนั้นเท่านั้นวันนี้ล่ะเรามองเห็นเรื่องราวอะไรบ้างหรือเราจะเห็นทำไมคะชีวิตที่ดีแต่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า เรายินดีปรีดาเหมือนกับชีวิตนั้นเป็นของเราหรือเปล่า อะไรก็ตามที่เราคิดอะไรก็ตามที่เรารู้สึกอะไรก็ตามที่เรามองเห็นนั่นคือสิ่งที่เราดึงดูดและเราจะดึงดูดหรือเลือก ที่จะมองหรือมองหาอะไรในชีวิตของเราเพราะเราคือผู้เสสร้างทุกคนมีเหมือนกันหมดนั่นก็คือสิทธิ์แห่งการเลือกวันนี้ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรค่ะจักรวาลพร้อมสนับสนุนเราจะได้นั่นก็คือสิทธิ์แห่งการเลือกและวันนี้เราเลือกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราหากคุณคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเรียนคลิปฟรีค่ะคลิปมหากาพย์21 วัน โปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนั่นเป็นเลเวลหนึ่งที่คุณครูพัสตาศศิธรากุลจงใจออกมาช่วยเหลือพวกเราทุกๆคนในการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเพราะทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันนั่นก็คือสิทธิ์แห่งการเลือกแต่วันนี้เราจะเลือกอะไรให้ชีวิตของเรานายเองก็เหมือนกันค่ะเมื่อได้เรียนคลิปมหากาพย์21 วันได้เจอทางลัดกฎจักรวาลและแรงดึงดูดก็คือกฎธรรมชาติมันเริ่มที่จะมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆและทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาฉันเป็นมันหรือได้รับมันมาอย่างแน่นอน ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างการที่ฉันจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มจากการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเฮ้ยฉันทำได้มันไม่มีใครสามารถเข้ามา ทำลายความเชื่อหรือการสั่นคลอนในการไปต่อเพราะเราไม่อนุญาตแล้วเราวันนี้ยอมอนุญาตหรือเปล่า วันนี้เหมือนกันค่ะคนที่สำเร็จแน่นอนมันไม่มีความล้มเหลวหากเราไม่ล้มเลิกเราจะเป็นคนหนึ่งที่เดินไปตามเส้นทางที่คุณปรารถนาหรือเปล่าเพราะจักรวาลแห่งนี้ทุกคนมีสิทธิ์แห่งการเลือกแต่เราจะเลือกอะไรให้ชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือจุดเปลี่ยนตลอดกาลกับความลับการเจอทางลัดระดับโลกมันบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันรอดแล้วฉันเจอแล้วนี่ไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดสำหรับฉันทำไมการเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันมันง่ายแบบนี้เพียงฉันลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเปลี่ยนไม่ได้ไปเปลี่ยนที่ใครหากวันนี้เราจะเปลี่ยนคนเดียวแล้วรอดยกโคนกับการที่เราต้องเปลี่ยนมันคุ้มหรือเปล่าเราคือคนเลือกเราคือคนตัดสินใจคลิปนี้ดีมากๆแต่จงใจที่จะออกมาแบ่งปันกับทุกๆคนค่ะทั้งพูดทั้งหมดนั่นเกิดล้วนเกิดจากการเรียนการสอนของคุณครูพัสตาศศิธราคุณนายเองก็คือคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการได้เรียนคลิปมหากาพย์21 วันทุกๆครั้งในการออกมาแบ่งปันมันบอกตัวเองว่าเฮ้ยมันต้องมีคนเหมือนฉันที่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มต้นอย่างไรเพราะฉะนั้นการที่เราเจอกันอยู่ตรงนี้ค่ะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสินเสมอที่เราได้เจอกันคลิปนี้โคตรดีมากๆเลยค่ะนะคะวันนี้นะคะนาอาจจะนะคะพูดแล้วนะคะเร็วบ้างหรือสลับกันบ้างต้องกราบขออภัยค่ะไม่มีเจตนาให้คุณข้องหมองมัวใจค่ะทุกอย่างล้วนสื่อออกไปในการได้เปลี่ยนแปลงชีวิตหรือจงใจสร้างชีวิตของเราขึ้นมาใหม่ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการที่เราคือคนกำหนดชะตาชีวิตของเราแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะกราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า